ครับวันนี้พวกเราจิกบาลเรซซิ่งขับขอเสนอมนต์รักลูกทุ่งครับ หอม ดิน หอมดอกกระถิน ลูกวยละลิน หอมกลิ่นก็หอมฟาง เอ็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้า ยาช้าง มนต์รักเพลง บาง ลอย ริมบึง อยากจะเด็ดมาตอมหอม หน่อย ลองเอื้อมมือค่อยๆก็เอื้อมไม่ถึง อยากจะแปลงร่างเป็นแมลง ผู้พึ่ง แปลงได้จะบินไปถึง หอมเจ้าบัวตูมบัว บาน ขอบคุณมากครับ